สวัสดีครับ วันนี้เป็นรีวิวของตัว Squale T183R นะครับ ซึ่งเป็นตัว Limited Edition ของทาง Squale ในปีนี้ก็คือปี 2020 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้เป็นกล่องของทาง Squale นะครับ ผมก็จะเป็นกล่องกระดาษเหมือนกับรุ่นอื่นๆแบบนี้ เปิดออกมานะครับ ก็จะเห็นเป็นซองหนังนะครับผมที่มีกระดุมอยู่แบบนี้นะครับผม ก็มีตาปั๊มตา Squale ไว้นะครับ แบบนี้ เปิดออกมานะครับ ก็จะมีตัวคู่มือกับการ์ด warranty อันนี้เป็นหนังซองหนัง Made in Italy นะครับ ตัวนาฬิกาตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัว Limited 150 เรือนนะครับผมของทาง Squale ซึ่งเป็นตัว Limited ของทางแบรนด์เขาแล้วก็เป็นรุ่นพิเศษนะครับผมสำหรับปีนี้เลยปี 2020 นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะครับ เก็บให้ดูก่อน ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่หนึ่งเลยก็คือตัววัสดุตัวเรือนนะครับผมที่เราเห็นเป็นสีแดงดำแบบนี้ เป็นวัสดุคาร์บอน composite นะครับผมซึ่งเป็นวัสดุคาร์บอนผสม ก็ผสมด้วย ตัวคาร์บอนไฟเบอร์ที่เป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็ตัวของคาร์บอนอีกชนิดหนึ่งที่เป็นสีดำซึ่งให้ความเหนียวความทนทานนะครับผมแล้วก็เรียกว่ามีน้ำหนักที่เบานะครับผม ออสตัวนี้เป็นอยู่ในรหัส 60 Atmos นะครับ T183 R R ก็ย่อมาจากตัว Red นะครับ ก็คือเป็นโทนสีแดงทั้งตัวของคาร์บอน composite ที่อยู่ด้านข้างตัวเรือนแบบนี้นะครับ ที่เป็นสีแดง แล้วก็ marker เซตเข็มนะครับผมเราจะเห็นว่าตัวพรายน้ำจะเป็นสีแดงทั้งหมดเลยแบบนี้นะครับ ไซส์นะครับอยู่ที่ 42 มิลนี่นะครับผมไซส์ตรงนี้ 42 มิล แล้วก็กันน้ำ 600 เมตรนะครับ มาพร้อมกับขันหลัง แบบหมุนเกลียวนะครับผมแล้วก็สาย จะเป็นวัสดุ กันน้ำได้ เป็นสาย diver นะครับผมกันน้ำได้นะครับ นี่ครับผม buckle ก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับผมเป็นตัว limited นะครับของทาง Squale ในปีนี้ แล้วก็มาพร้อมกับกระจก sapphire ลดแสงสะท้อนนะครับ เคลือบตัดแสงสองฝั่งเลย bezel ตรงนี้นะครับจะเป็นขอบเซรามิกหมุนได้ 120 คลิกนะครับเดี๋ยวจะลองหมุนให้ดู นี่นะครับ ก็จะเป็นรุ่นใหม่ของทาง Squale นะครับ ปกติตัว 60 Atmos เนี่ยมันจะเป็น รหัสที่อยู่ในไซส์เคส 44 มิล ตัวนี้จะเป็นเคสไซส์ 42 มิล ถ้าเกิดเทียบกับข้อมือผมเนี่ยประมาณสัก 6.5 นิ้วเราจะเห็นว่าใส่ได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมไซส์ก่อนหน้า 44 มันจะดูเต็มๆข้อมือนิดนึงนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือไซส์42 มิล นี่นะครับ สวยงามนะครับผมหน้าปัดสีดำ ก็เป็นสไตล์แบบสปอร์ตดุๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้ เป็นประยมอยู่ตรงตำแหน่งคลาสสิกของเขาก็เลยก็คือตำแหน่ง 4 นาฬิกานะครับผม แล้วก็มีวันที่อยู่ตรง 3 นาฬิกา เครื่องตัวนี้จะเป็น SW 200นะครับผมซึ่งเป็นเครื่อง automatic ของทางค่าย Sellita ใช้ในพวกยี่ห้อ Oris อะไรพวกนี้นะครับผมเป็นเครื่องสวิสเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เป็นเกรดที่สูงกว่า standard 1เกรดนะครับ ตัวนี้เป็นมะยมเป็นแบบขันเกลียวนะครับ ดึงออกมาจังหวะแรกหมุนขึ้นลานได้นะครับผม เครื่องเนี่ยเป็น base พื้นฐานเดียวกับ ETA 2824 เลยนะครับผมแล้วก็ดึงออกมานอกสุดเดี๋ยวจะดึงให้ดูนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ดึงยากหน่อยปึ๊บ นี่นะครับผมดึงออกมานอกสุดแล้วเข็มวินาทีหยุดเดินแฮกเข็มวินาทีได้เหมือนกันนะครับผม SW 200เนี่ยเหมือนกับ ETA 2824 เลย นี่นะครับผม หมุนตั้งเวลานะครับผมแล้วก็วันที่ครึ่งจังหวะนะครับผมกดเข้าไปนิดนึงเข็มวินาทีจะไม่หยุดเดิน เราหมุนตัวนี้รู้สึกหมุนลงหมุนลงวันที่จะเปลี่ยนแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเครื่อง SW 200นะครับผมเป็นเครื่องของทางสวิตเซอร์แลนด์ Sellita นะครับผม ก็อย่างที่บอกครับตัวนี้เป็นตัว limited นะครับผมก็มีบนหน้าปัดจะมีตาของโลโก้ Squale นะครับ2ตำแหน่งด้านใต้คำว่า Squale ตรงตำแหน่งของนาฬิกาจะมีเขียนคำว่าคาร์บอนด้วย ซึ่งเป็นวัสดุพิเศษ ของ Squale ตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีคำว่า Swiss Made นะครับ Squale จะเป็น Swiss Made ทุกเรือน เซตเข็มขัดมาค่อนข้างลายสวยมากนี่ครับผมให้ดูชัดๆนะครับผมงานหน้าปัดงานตัวเรือนค่อนข้างดีครับ คาร์บอนก็จะเป็นแบบนี้ครับมีน้ำหนักเบานะครับ texture จับไปก็ จะไม่ได้ลื่นปื๊ดๆนะครับผมจะเป็นวัสดุคาร์บอน มันจะมีความ สักๆนิดนึงนะครับผมใส่ง่ายสบายนะครับ แล้วก็ฝาหลังจะมี ตาของทาง Squale อยู่นะครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็มีเลขที่ตัวเรือนอยู่ครับอันนี้เนี่ยครับทับ150เอาไว้อยู่ตรงนี้นี่นะครับ แล้วก็สายเป็น Made in Italy นะครับผมเป็นสายกันน้ำได้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Squale ตัวนี้นะครับผมราคาค่าตัวจะอยู่ที่42,500นะครับผมจากราคา US ดอลลาร์เนี่ยมัน1,250ก็ราคาใกล้เคียงกันนะครับผมยังไม่รวมส่วนลดที่ทางร้านจะมีให้นะครับผมพรายน้ำเวลาเข้าที่มืดกลางคืนเนี่ย มันจะเป็นสีออกส้มๆนะครับตัวนี้ ซึ่งเป็นงานที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับเคสทรง original ของ Squale แบบนี้นะครับผมซึ่งก็นานๆจะออกตัวใหม่ๆมาสักครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็นวัสดุที่พิเศษด้วย ก็วันนี้เป็นการรีวิวสั้นๆนะครับของตัว Squale T 183R นะครับผมซึ่งก็ลองเข้ามาชมได้ที่หน้าร้านนะครับผม ก็ตัวนี้เป็นตัวพิเศษเลยของปี 2020 นี้นะครับผมก็ขอบคุณครับเป็น short review นะครับ